ครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนภาพ Isometric นะครับ โดยใช้โปรแกรมเขียนแบบ AutoCAD อันดับแรกเนี่ยผมก็ใช้โปรแกรม AutoCAD เวอร์ชันสองพันสิบแปด อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรม AutoCAD นะฮะสำหรับการเขียนภาพ Isometric ด้วยโปรแกรม AutoCAD อันดับแรกเลยเราต้องไปตั้งค่า Cursor ก่อนนะครับ ให้เป็นแบบ Isometric ให้เราพิมพ์ โอ เอส นะครับ โอ เอส แล้วเรากด Enter หนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ โปรแกรมจะพาเรามาที่หน้าต่าง Drafting Setting นะฮะ ให้เราไปที่ Snap and Grid ตรงนี้นะครับ แล้วเราเปลี่ยน Snap Type เป็น Isometric Snap แบบนี้นะครับ กดโอเค เราจะเห็นว่า Cursor ของ เราจะเห็นว่า Mouse Cursor เนี่ยเปลี่ยนเป็นระนาบ Isometric นะครับ เราสามารถเปลี่ยนระนาบการเขียนได้โดยกด เอฟ ห้า บนคีย์บอร์ดนะครับ กด เอฟ ห้า หนึ่งครั้ง เราจะได้เป็นระนาบด้านขวา กด เอฟ ห้า หนึ่งครั้ง จะเปลี่ยนไปเป็นระนาบด้านซ้าย กด เอฟ ห้า อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนไปเป็นระนาบ top นะครับ ซึ่งทั้งหมดจะมีสามระนาบคือระนาบขวา ระนาบซ้าย และระนาบ top นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเขียนภาพแบบง่ายๆ เอาแบบเป็นสี่เหลี่ยมคิ้วธรรมดานะครับ ขนาดสัก สิบ เซนคูณ สิบ เซนคูณ สิบ เซนนะครับ แต่เพื่อนๆลองนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในระนาบของ top นะครับ ให้เราคลิกที่คำสั่งลายนะฮะ แล้วก็คลิกลงบนพื้นที่ว่างหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ลากเส้นนะฮะ ให้เราพิมพ์ สิบ นะครับ คือ สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ขยับเมาส์ไปทางด้านบนนะครับ ทางด้านบนหรือด้านข้าง แล้วพิมพ์ สิบ นะครับ ถอยหลังไปพิมพ์ สิบ วิธีการซูมนะก็เราก็ใช้ scroll mouse นะฮะในการซูมเข้าซูมออกนะครับ สุดท้ายเราก็ snap เส้นนะครับ ที่จุดเริ่มต้นนะครับ กด enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ระนาบ top ของอารูป isometric เรานะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเขียนระนาบขวามือนะครับ ให้เรากด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งนะครับ cursor ก็จะเปลี่ยนมาเป็นระนาบด้านขวามือ ให้เรากดคำสั่ง line อีกหนึ่งครั้ง แล้วมาคลิกลงบน ให้มัน snap ตรงมุมนะฮะ พิมพ์ สิบ enter ลากไปทางด้านขวา พิมพ์ สิบ enter ลากขึ้นมาชนที่มุมกล่องด้านบนนะครับ กด enter นะครับ ตรงนี้เราจะจบระนาบด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะเขียนระนาบด้านซ้าย ให้กด เอฟ ห้า อีกหนึ่งครั้ง cursor จะเปลี่ยนมาเป็นระนาบด้านซ้ายนะครับ ให้เราคลิกคำสั่งลายนะครับ คลิกที่มุมด้านซ้ายของกล่อง พิมพ์ สิบ มิลลิเมตร ลากเส้นมาเจอจุด ล่างของกล่องนะครับ กด Enter ครับ ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ เราจะได้ ภาพไอโซเมตริกนะครับ แบบ สี่เหลี่ยมง่ายๆแบบนี้ เพื่อนๆลองไปฝึกทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ